เส้นเดียวกันด้วยนะ แต่ดันตั้งชื่อสลับกันแค่หัวท้าย ใครมาผิดเนี่ยผมบอกให้เลยบ่อยมากๆนะครับ ใครที่มาผิดนี่ต้องบอกว่าเจอบ่อยมากเลย มองไปด้านบนฝั่งนี้คุณผู้ชมจะเป็นในส่วนของเมทัลชีทฉนวน PU โฟมแล้วก็เป็นฉนวนที่เราเลือกที่จะแปะนะครับเป็นสีขาว สมัยก่อนมันเป็นสีเงินเนาะเป็นสีเงินเดี๋ยวนี้ก็จะมีสีขาวมาด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นสีอื่นๆเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะลายไม้บ้างอะไรบ้างส่วนมากเนี่ยเขาจะใช้เป็นพลาสติกมาติดกาวแปะอีกทีหนึ่ง
Okay.
ดังนั้นเนี่ยบางที่ก็แข็งแรง บางที่ก็ไม่แข็งแรง บางที่เฉดก็เหมือน บางที่เฉดก็ไม่เหมือน บางที่ก็ลายมี บางที่ก็ไม่มี ดังนั้นเราขอเป็นมาตรฐานไปเลย เรามี 2 ให้เลือก2อย่างให้เลือกก็คือ สีเงินเหมือนเดิมแล้วก็สีขาว สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านคณาสิริศาลายาปิ่นเกล้าหลังนี้เลย สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ หมู่บ้านคณาสิรินะครับเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในเส้น ศาลายานะครับ ต้องบอกว่าไม่ใช่เส้นศาลายาสิเขาเรียกว่าถนนจงถนอมนะครับ ซึ่งจะเชื่อมระหว่างศาลายาแล้วก็กาญจนาภิเษกอยู่แถวๆบางใหญ่นะครับ ใครรู้จักเส้นจงถนอมก็คอมเมนต์กันมาได้เนาะซึ่งในเส้นนี้จะมีคณาสิริทั้งหมด 2 โครงการ จะมีคณาสิริปิ่นเกล้าศาลายา กับคณาสิริศาลายาปิ่นเกล้าสองโครงการนี้อยู่เส้นเดียวกันด้วยนะ แต่ดันตั้งชื่อสลับกันแค่หัวท้าย ใครมาผิดเนี่ยผมบอกให้เลยบ่อยมากๆนะครับ ใครที่มาผิดนี่ต้องบอกว่าเจอบ่อยมากเลยโดนผมด้วย บางทีผมก็สับสนนะ เอ้ยเอาดีๆคณาสิริปิ่นเกล้าศาลายาหรือศาลายาปิ่นเกล้าถ้าจะให้ชัวร์ก็คือดูบ้านเลขที่ตัวหน้านะครับ ถ้าเป็นคณาสิริศาลายาปิ่นเกล้าจะขึ้นต้นด้วย 86 นะ อะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้หมู่บ้านนี้นะครับเป็นของแสนสิรินะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นโครงการที่ขายดีแล้วขายหมดไปแล้วเนาะคุณลูกค้าเรานะครับ หลังนี้จ้างเราต่อเติมหลังคาหน้าบ้าน ซึ่งเป็นงานหลังคาเมทัลชีทฉนวน PU โฟมเป็นรูปตัว L นะครับ ซึ่งงานประเภทนี้คุณผู้ชมจะเป็นงานที่เราขายดีมากเนาะใครที่ชอบแบบโปร่งๆโล่งๆหน่อย แต่อยากให้ มีหลังคายื่นออกมากันแดดกันฝนที่โรงรถก็เป็นแบบนี้ก็ได้เป็นรูปตัว L นะครับ โดยโรงรถเนี่ยจะกว้างประมาณ 6 เมตร ลึกประมาณ 6 เมตร โดยประมาณเนาะแล้วก็ตัว L ตรงนี้คุณผู้ชมจะมีความ กว้างประมาณ 5 เมตร แล้วก็ลึกออกมาจากตัวบ้านเนี่ยประมาณเมตร20 โดยประมาณนะครับ ก็เอาเมตร20 ไปคูณกับ5นะครับ ก็จะได้ตัวเลขออกมา หรือจะเอา 6 ไปคูณกับ 6 ก็จะได้ตัวเลขออกมา แล้วไปคูณพื้นที่ต่อตารางเมตร คุณก็จะรู้ราคาหลังคาคร่าวๆของบ้านคุณแล้วนะครับ ซึ่งงานหลังคาเมทัลชีทฉนวน PU โฟมเนี่ยปัจจุบันได้รับการนิยมเป็นอย่างมาก เพราะว่า 1 เลยราคาถูก 2 ฉนวนของเขาไม่หลุดร่อนเหมือนฉนวน PE สมัยก่อนนะครับเขาจึงนิยมใช้เป็น PU โฟมมันแบบนี้เนาะแล้วก็ต้องบอกว่าในการทำโครงหลังคาประเภทนี้คุณผู้ชมสามารถใช้งานได้จริงเนาะอย่างตรงนี้ชายหลังคาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราจะทำอยู่ในรั้วนะใครที่อยากจะต่อเติมต้องบอกก่อนนะชายหลังคาห้ามเลยรั้วออกมา ซึ่งสมัยก่อนผมบอกให้เลยว่าใครที่ซื้อหมู่บ้านจัดสรรเนาะสมัยก่อนมันไม่ได้มีกติกาเป๊ะๆเนาะบางหลังก็ยื่นออกมาเมตรนึงบางหลังก็ยื่นออกมาถึงรางวีเลยนะครับปัจจุบันต้องอยู่ภายในรั้วนะครับใครยื่นเลยออกมาจากรั้วแสดงว่าเกินหมุดเขตที่ดินของคุณ คุณก็จะลุกล้ำที่สาธารณะส่วนกลางของหมู่บ้านนะครับทางนิติก็สั่งให้คุณรื้อสั่งให้คุณแก้ไขได้เขามีสิทธิ์นะครับทีนี้ในส่วนของ ชายหลังคาคุณทราบแล้วเนาะต่อมานั่นก็คือในส่วนของเสาแผงนะครับเสาแผงอันนี้เราใช้เป็นเสาแผง4คูณ2 2นอกนะครับแล้วก็นิ้วคูณนิ้ว5ในเนาะแล้วก็มีท่อระบายรางน้ำฝนเป็นท่อ PVC ทาด้วยสีดำด้าน ด้านบนเป็นรางน้ำสแตนเลสนะครับแล้วก็ทาด้วยสีดำด้านเช่นเดียวกันนะมองไปด้านบนฝั่งนี้คุณผู้ชมจะเป็นในส่วนของเมทัลชีทฉนวน PU โฟมแล้วก็เป็นฉนวนที่เราเลือกที่จะแปะนะครับเป็นสีขาว สมัยก่อนมันเป็นสีเงินเนาะเป็นสีเงินเดี๋ยวนี้ก็จะมีสีขาวมาด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นสีอื่นๆเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะลายไม้บ้างอะไรบ้างส่วนมากเนี่ยเขาจะใช้เป็นพลาสติกมาติดกาวแปะอีกทีหนึ่ง
Okay.
ดังนั้นเนี่ยบางที่ก็แข็งแรงบางที่ก็ไม่แข็งแรง บางที่เฉดก็เหมือน บางที่เฉดก็ไม่เหมือน บางที่ก็ลายมีบางที่ก็ไม่มี ดังนั้นเราขอเป็นมาตรฐานไปเลย เรามี2ให้เลือก2อย่างให้เลือกก็คือสีเงินเหมือนเดิมแล้วก็สีขาวนะครับผมว่าแบบนี้มันดูเรียบหรูดูดีกว่ากันเยอะเลยนะครับอะไรประมาณนี้ต่อมาด้านหลัง ด้านหลังจะเป็นเสาเดี่ยวขนาด4คูณ4นะซึ่งตั้งแยกส่วนจากตัวบ้านคุณผู้ชม อันนี้คือเสาปูนของตัวบ้านนะครับ อันนี้คือเหล็กกล่องนะจะแยกส่วนกันเช่นเดียวกันกับฝั่งนี้เลยคุณผู้ชมนี่ฝั่งนี้ก็แยกส่วนกันเหมือนกันเห็นไหมฝั่งนี้เหล็ก4คูณ4อันนี้เสาปูนนะครับก็แยกกันเพราะว่าเหล็ก4คูณ4เราตั้งเนี่ยขึ้นโครงแยก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโครงสร้างของหลังคาอย่างเดียวเลยนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับด้านบนเราขึ้นแปเป็นแปคู่นิ้วคูณนิ้วนะแปใช้แปคู่เลยขนาดนิ้วคูณนิ้ว แล้วก็จันทันใช้ขนาด3คูณนิ้วครึ่งระยะห่างระหว่างช่องก็ประมาณ1เมตรโดยประมาณนะครับเลื่อนมาตรงนี้คุณผู้ชมจะเป็นโครงหลังคาลักษณะตัว L ตัว L เนี่ยก็จะยื่นไป ชนกับ ฝั่ง terrace ของตัวบ้านของคุณลูกค้าฝั่งนู้นนะครับซึ่งใครที่อยากจะทำตัว L ผมบอกกันเลยนะว่าคุณอาจจะต้องเชื่อมโครงเหล็กเนี่ยนะครับให้มีความแข็งแรงก็คือวิ่งเหล็กอาเสด้วยเนาะบางท่านอาจจะมองว่าอุ้ยเอาแปะๆไว้กับตัวบ้านเนี่ยมันก็อยู่นะครับตัว L เนี่ยสำคัญเพราะว่าตัว L เนี่ยไม่มีเสานะครับมุมนี้จะเป็นมุมจุดบอด นะครับแต่ถ้าคุณตั้งเสาไปมันแข็งแรงก็จริงแต่มันจะเกะกะ เนาะคุณเห็นสังเกตมุมตัว L ตรงนี้เนาะที่แยกกันตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการเสริมเหล็กนะครับแบบนี้เลยมันจะแข็งแรงกว่าเนาะแล้วก็รางน้ำเราแยกเป็น2ชิ้นนะครับอันนี้ก็คือตัว L จะเป็นอีกชิ้นหนึ่ง เนาะแล้วก็ ท่อระบายรางน้ำเนี่ยก็ต้องระบายออกจุดนี้โดยประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เรารับน้ำหนักด้วยเป็นแขนค้ำนะแขนค้ำแผงนะครับ แล้วก็เดินเข้ามาด้านในนิดนึง ตรงนี้จะเป็นไฟกล่องนะครับ ไฟกล่องนี้ก็เป็นไฟดาวไลท์ นะครับ ประมาณนี้เนาะ ลักษณะของโครงหลังคาตัว L เนี่ยคุณจะสามารถจัดสวนได้นะ อย่างเนี้ยชิลมากเลยคุณผู้ชมเห็นไหมมีโต๊ะไม้อะไรมาวาง แล้วก็พื้นเนี่ยเป็นพื้นกระเบื้องคอนกรีตนะครับ สวยงาม พื้นอันนี้จริงๆเนี่ยสามารถทำเองได้นะ ท่านเจ้าของบ้านเขาก็ทำเองเหมือนกันนะ เอาทรายมาปรับอะไรมาลง แล้วก็เรียงเป็นแผ่นๆๆๆได้เลยนะครับ อนาคตพื้นมันทรุดตัว ก็สามารถเอาทรายมาเติมมาปรับได้นะครับเนาะตรงนี้ก็ให้อารมณ์ความรู้สึกแบบเป็นสวนแล้วก็สะอาดสะอ้าน ไม่ต้องเลอะไม่หญ้าไม่ต้องขึ้น ไม่ต้องตัดด้วย ใครชอบไอเดียแบบนี้เอาไอเดียของบ้านหลังนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็จริงๆอ่ะทำไม่ยากเลยนะ แต่อนาคตต้องบอกก่อนอนาคต อาจจะนะครับพื้นอาจจะลงไม่เท่ากัน อันนี้ก็มาปรับเอาเป็นแผ่นๆนะแต่ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยอยากให้มันแบบแข็งแรงถาวรเลย มันต้องลงเสาเข็มคุณผู้ชม พอลงเสาเข็มก็ต้องเปลืองงบประมาณอีกเนาะอันนี้ก็ apply ได้ตลอดเวลานะครับ แต่มันอาจจะไม่ได้แบบมั่นคงถาวรสักเท่าไหร่ แต่ผมรู้สึกว่าผมชอบเหมือนกันนะ มันดูสะอาดสะอ้านแล้วก็มันได้แบบได้ฝึกไอเดีย ได้ฝึกความคิดแล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียเนาะนี่มุมสวนประมาณนี้เลยนะครับ เข้ามุม นี่เลยยาวไปถึงตรงนี้เลย เห็นไหมมีต้นไม้นี่มุมตรงนี้ก็สามารถเอาอิฐ มาเพิ่มได้นะครับ จริงๆอ่ะพวกเนี้ยผมคิดว่าท่านเจ้าของบ้านน่าจะทาสีเพิ่มนะ จริงๆสีดำผมไม่เคยเห็นนะครับ ที่เป็นอิฐสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ จริงๆก็ทาสีเพิ่มได้เนาะแล้วก็ในมุมของตรงนี้นะครับ ก็เหมือนกันนะก็แบ่งสัดส่วนไว้อย่างสวยงามเลยนะครับ หรือผมจะมายืนจากมุมนี้นะคุณผู้ชมจะสังเกตนะว่ามุมนี้แดดจะส่องเข้ามานะครับ ก็ให้อารมณ์ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งนะครับ ใครชอบแสงแดดชอบอะไรพวกนี้ก็เป็นจุดขายของโครงหลังคาเมทัลชีทรูปตัว L นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออากาศจะ flow เข้าตัวบ้านได้นะครับ สังเกตนะเปิดประตูบ้านอากาศ flow เข้าไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของงานหน้าบ้านนะใครที่ชอบโครงหลังคาตัว L ก็สามารถจัดสวนหน้าบ้านได้ มีความร่มรื่น แต่ถ้าใครบอกว่าไม่ชอบเลย ไม่ชอบพื้นแบบนี้ไม่ชอบอะไรเลย ก็ทำหลังคายื่นออกมาเสมอกับโรงรถก็ได้ แต่พอยื่นออกมาแล้วเนี่ย ข้อดีคือคุณมีพื้นที่ใช้งานเพิ่มขึ้น คุณอาจจะมีเพื่อนๆมาปาร์ตี้หน้าบ้าน 10 คน 15 คน 20 คน โอ้โห รับ จุได้เต็มที่เลย แต่ข้อเสียนั่นก็คือ ใครที่แบบชอบแดดส่องเข้าไปในบ้าน แดดอาจจะส่องไม่ถึงนะ ลมมันอาจจะ flow เข้าไปน้อยลงนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของคุณนะครับ แต่ก่อนนะสมัยก่อนอ่ะคุณลูกค้าชอบแบบเต็มๆกันหมดเลย เพราะว่าพอมันเต็มเสร็จอ่ะหน้าบ้านก็จะดูเต็มดูสวย แต่หลังๆ พอเราเริ่มทำตัว L ตัว L ก็ขายดีนะครับ ก็แล้วแต่คุณแล้วแต่ความชอบแล้วกันนะครับอ่ะงานหลังคาหลังนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครชอบก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ add ไลน์ที่ด้านล่างตรงนี้ หรือโทรมาที่เบอร์ 088-1044-888 พบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ